สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะชวนทุกๆคนนะคะ มาทำกระปุกออมสินสโนว์แมนค่ะ อุปกรณ์จะประมาณแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำยังไงกันนะคะแม่เอก็จะเตรียม ขวดน้ำพลาสติกนะคะแฟนต้าหรือว่าโค้กหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เป็นน้ำอัดลมเนาะขนาดใหญ่นะคะ ก็นี่นะคะเอามา2ชิ้นนะคะ2ขวดเนาะค่ะแม่เอก็จะมาตัด ให้ถึงตรงขอบที่เป็นรอยนะคะ เป็นรอยริ้วๆนั่นเนาะ ค่ะ ทำทั้งสองขวดเลยนะคะ ตัดให้ได้2ขวดเลย ให้พอดีตามแนวที่เป็นริ้วๆแบบนั้นเลยนะคะ เป็นแนว วงๆนั่นเนาะค่ะ ค่ะได้แล้ว2อันนะคะ ค่ะพอได้2อันปุ๊บแม่เอก็จะเจาะตรงที่ใส่ ตังเรานะคะ ใส่ตังเหรียญตังแบงค์นะคะ ของน้องๆหรือว่าทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีกระปุกออมสินเป็นของตัวเองเนาะ ค่ะ แล้วก็กะเอาเนาะว่าเอาตรงไหน ก็ค่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะแม่เอจะใช้กรรไกรเจาะเนาะแล้วก็เล็งดีๆแม่เอจะเจาะตรง ด้านหลังเขาเนาะ ค่ะ ตรงรอยแนวที่เป็นริ้วๆแบบนั้นนะคะเราค่อยๆเจาะลงไปเนาะแล้วค่อยตัดให้ประมาณว่าเราจะใส่ตังแบงค์ได้ด้วยนะคะ ตังแบงค์ตังเหรียญเนาะ ค่ะ ให้กว้างสักประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะคะ แม่ ก็จะประมาณครึ่งเซนติเมตรเนาะพอได้แล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะ ให้กว้างพอใส่ตังแบงค์ได้นะคะ แล้วก็จัดแต่งให้ดูสวยงามนะคะ พอได้แล้วเนาะ ค่ะพอได้เจาะเรียบร้อยเสร็จแล้วแม่อีก็จะเอา มาสวมนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเนาะ ค่ะ เอาด้านหนึ่งสวมเข้าไปใน วงอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่อยๆใส่เข้าไปเลย อ้าวพอใส่ได้แล้วมันจะแน่นขึ้นมานิดนึงเนาะจากนั้นแม่เอจะใช้สกอตเทปใสนะคะ มาพันรอบเขาอีกทีเนาะ นะคะ เพื่อจะได้ไม่หลุดเนาะ ได้แล้วนะคะ ใช้สกอตเทปใสแบบนี้นะคะ ก็พันรอบเขาเลยสัก 3-4 รอบนะคะ ตรงรอยต่อเขาเลยเนาะแปะตรงรอยต่อเลยค่ะ เพื่อให้เขาไม่หลุดเนาะ ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะนำไปพ่นสีค่ะ สีสเปรย์สีขาวนะคะ ค่ะ ก็แม่เอพ่นประมาณ5รอบนะคะ ปล่อยให้แห้งทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ ทำซ้ำๆกันประมาณ5รอบเนาะ ก็จะได้ประมาณออกมาแบบนี้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ นี่ตรงก้นตรงหัวนะคะ ด้านบนนี่แม่เอใช้เป็นตรงหัวนะ ค่ะจากนั้นแม่เอจะเตรียมผ้านะคะ ผ้าแบบนี้แม่เอซื้อทุกอย่าง20บาทนะคะแม่เอจะใช้สีแดงกับสีเขียวแบบนี้นะ สีเขียวลายตารางแบบนี้นะคะ ส่วนสีแดงนั้นนะคะแม่เอจะทำเป็นหมวกนะคะ หมวกให้สโนว์แมนนะคะ แม่จะพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนเนาะ พับทบลงมาเฉยๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เล็งดูดีๆว่าตรงไหนเป็นปลายที่ดูสวยๆก็ ทบลงมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็จัดตำแหน่งนะคะ เอาตรงที่เป็น รูใส่เงินไว้ด้านหลังนะคะ แล้วค่อยๆเอาวางแม่เอจะวางตำแหน่งตรงนี้เนาะ ตรงที่มีรอยต่อริ้วๆนะคะ ด้านบนสุดเลยเนาะ ระวังวางทาบไว้ก่อนนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะทาด้วยกาว นี่ปืนกาวเลย นะคะ ค่อยๆค่อยๆวางทับลงไปนะคะ นี่ประมาณนี้ ถ้าทำด้านหลังเลยเนาะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เอาข้าม ต้องข้ามเลยตรงที่เราจะหยอดตังไปนะคะ เราจะหย่อนตังลงไปเนาะ ข้ามลงไปนะคะ ข้ามขึ้นไป ค่อยๆทบลงมาเฉยๆแบบนั้นละค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทำการตกแต่งอีกทีเนาะ ค่ะ ตรงนี้ ค่อยๆทำไปนะคะ นี่ก็จะได้ นี่ตรงที่หยอดตังนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดแต่งตรงหมวกของสโนว์แมนนะคะ หมวกสโนว์แมนแม่เอก็จะทำคล้ายๆแบบพับลงมาให้แบบเป็นสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยมให้แหลมขึ้นไปเหมือนเป็นหมวกซันตาคลอสนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้แหละ จากนั้นก็จะทำการแปะกาวนะคะ ด้วยปืนกาว แล้วก็ทำเลยตามทรงที่เราออกแบบไว้ที่เมื่อกี้นะคะ เราก็จะได้กระปุกออมสินเอาไว้ใช้เองกันนะคะ ง่ายๆเนาะ จากวัสดุเหลือใช้นะคะ นี่แล้วก็แปะด้านหลังด้วย นี่จะได้ไม่หลุดนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะแม่เอจะใช้ริบบิ้นสีฟ้านะคะ มาปิด ตรงนี้อีกทีนึงเพื่อความชัดเจนของหมวกเนาะ ดูให้หมวกเขาดูน่ารักนะคะ ก็ปิดติดมาด้านหลังเขาเลยนะคะ ตัดไปให้เป็น ลูกศรน่ารักน่ารักนะคะ เป็นปลายแบบแหลมๆนะคะ แหลมๆอย่างนี้จะดูน่ารักดี โอเค แล้วก็ติดไปเลยค่ะ ทับ ติดทับไปเลย จากนั้นแม่จะตกแต่งนี้ตรงปลายหมวกเขาเนาะ จะติดโบสีทองนะคะ แล้วก็ติดดอกไม้แบบนี้เนาะ ติด โบนี่แม่เอติดด้านหน้าด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังก็ติดด้วยนะคะ ต่อไปผ้าสีเขียวลายตารางแบบนี้นะคะ ตารางหมากรุกเนาะ ก็พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็พับทบขึ้นไปอีกสัก รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ดูกลับประมาณเอาเนาะ แม่เอก็จะโฮมเป็นคล้ายๆเป็นผ้าพันคอให้สโนว์แมนนะคะ แม่เอจะทำแบบเยื้องๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดกระดุมตรงกลางนะคะ แม่จะติดกระดุมตรงกลาง2เม็ดนะ เหมือนแบบเป็นกระดุมเสื้อเขานะคะ ค่ะ ก็วันนี้เราก็ตกแต่งไปเลย ติดกาวไปเลยนะคะ นี่คือกระดุมนะคะ แม่เอใช้เป็นดอกไม้ กระดุมดอกไม้เนาะ แบบเลื่อมๆหน่อยเนาะ แม่เอจะติด2อันนะคะ 2ชิ้น กระดุม2ชิ้นเนาะ นี่เห็นไหม ผ้าพันคอแม่เอจะทำแบบเยื้องๆหน่อยนะคะ เพื่อจะได้มีที่ติดกระดุมเนาะ ดูเก๋ๆนะคะ จากนั้นแม่เอจะติดลูกกระต่ายดุกดิกค่ะ แล้วก็วาดจมูกนะคะ สีแดงแหลมๆนะคะ ให้สโนว์แมนเนาะ ค่ะ แล้วก็วาดปากนะคะ แล้วก็ติดแก้มด้วยดอกไม้ด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ สโนว์แมน กระปุกออมสินสโนว์แมนค่ะ สำหรับช่วงปีใหม่นี้เราก็จะได้เก็บออมเงินตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ แล้วตอนปลายปีเราก็ค่อยเอาออกมาใช้กันเนาะ แล้วก็ไปเก็บสะสมฝากไว้ธนาคารค่ะ นี่เห็นไหมแม่เอติดดอกไม้ไว้ข้างหลังด้วย ปิดตรงที่รอยไม่ค่อยสวยเนาะ ค่ะ นี่เรียบร้อยเลยนะคะ นี่จากวัสดุเหลือใช้ดูน่ารักเลยนะคะ เป็นสโนว์แมนแบบเก๋ไก๋เลยค่ะน้องๆ ค่ะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่เอเนาะ จะได้มีคลิปน่ารักๆออกมานะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่เอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ